สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวนาฬิกา Gucci นะให้ดูนะคะอันนี้เป็นกล่องนะคะของ Gucci นะคะ ก็จะเป็นกล่องสีขาวด้านบนแล้วก็มีตัวโลโก้ Gucci สีดำนะคะ อันนี้เป็นกล่องนาฬิกานะคะ ตัวกล่องนาฬิกานะคะ ด้านล่างจะเขียนว่า Box Made in Thailand นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกล่องกระเป๋าตังค์จะไม่เขียนนะคะด้านนี้จะเป็นกล่องกระเป๋าตังค์นะคะ เห็นไหมคะว่าตรงก้นจะไม่เขียนเนาะอาจจะเขียนบางรุ่นกุ้งก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันนะคะ ว่าตัวกล่องนาฬิกามันจะเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นหรือเปล่า อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตานาฬิกานะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในอันนี้ก็จะเป็น care book นะคะของนาฬิกาแล้วก็มีใบการันตีอยู่ด้านในนะคะ ก็จะประมาณนี้ ตัวนาฬิกาเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ หน้าปัด ก็จะประมาณนี้ ให้ดู รอบๆนะคะรหัสรุ่นนี้นะคะจะเป็น YA114227 นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Gucci นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวด้านหน้านาฬิกานะคะ ด้านหน้าตรงหน้าปัดด้านบนนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็น Gucci เป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้ Gucci ที่เป็น interlock นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์รูปผึ้งค่ะ แล้วก็เป็นรูปดาวรูปสี่เหลี่ยมเขาก็จะสลับกันไปแบบนี้นะคะ ตัวนาฬิกาเดี๋ยวกุ้งแกะให้ดูนะคะ ถอดสายให้ดู มาตัวด้านหลังนาฬิกานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีคำว่า Gucci อยู่นะคะ แล้วก็เป็นรูปผึ้งอยู่นะคะ ให้ดูนะคะเป็น make in เป็น Swiss make นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้รหัส ส่วนสายนะคะเดี๋ยวให้ดูสายตรงนี้ สายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นหนังลิซ่านะคะ แล้วนี้ก็จะมี บอกไว้นะคะตัว นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับสายฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสแตมป์คำว่า Gucci นะคะ แล้วก็มีตัวสายอะค่ะ ตัวเจาะรูนะคะ ให้ดูแบบนี้นะคะ คือนาฬิกาเรือนนี้นะคะ เป็นของผู้หญิงแล้วก็หน้าปัดนะคะ มีขนาดอยู่ที่ 29 มิลนะคะให้ดู มีความสวยเลยแหละ ด้านในเป็นเหมือนมุกนะคะ เป็นเหมือนมุกด้านในนะคะ หน้าปัด สำหรับใครนะคะที่อยากได้นาฬิกากุชชี่นะคะแล้วก็แบบอยากได้เรียบๆนะคะ อันนี้กุ้งก็มองว่าก็โอเคสำหรับอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับนี้กุ้งก็จบการรีวิวแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ